โอโอเคโอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับ ก็ในวันนี้ฮะ เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ใช่ครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เพราะวันนี้ผมเบื่อ Free Fire แล้วนะครับ ผมก็จะมาแบบเล่นเกมอย่างอื่นบ้างนะครับ นั้นนั่นก็คือ Minecraft นะครับ โอเคครับแต่ในวันนี้เราก็จะไม่มีอะไรมากนะนะครับ วันนี้เราก็จะมาแบบนะครับ จุด ที เอ็น ที เล่นนะครับ ในจำนวนหนึ่งร้อยลูกนะครับ หนึ่งร้อยลูกใช่ครับ มันมันน้อยนะ หนึ่งร้อยลูกแต่ก็เถอะนะครับ โทรศัพท์ผมมันกากนะฮะ เออ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าโทรศัพท์ โทรศัพท์นะครับ กากกากาเครื่องนี้นะฮะ วี เอส นะครับ TNT นะฮะ หนึ่งร้อยลูกนะครับ โทรศัพท์กากาก วี เอส T TNT หนึ่งร้อยลูกนะครับ มันจะเป็นยังยังไงนะนะครับ โอเคมา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตอนแรกเลยนะครับ ผมนะฮะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะเอา ที เอ็น ที วางเลยนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยลูกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปเลยนะครับ ไปตอนที่ผมทำเสร็จนะฮะโอเคนะครับ ก็ในตอนนี้แล้วนะเรานะฮะนะครับ ตรงหน้าของเราเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ไปตรงนี้ครับ ประมาณหนึ่งร้อยลูกเลยนะครับ เออ มันเยอะมากเลยนะฮะ โอเคท่านผู้ชมครับ โอเคมา เรามาจุดกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพยายามออกไปไกลๆเลยฮะ โอเคมา โอ้ไปแล้วเจ้า ถึงไหมวะโอ้ตกใจนะฮะ มันยังไม่ถึงนะ เอาไม่เป็นไรนะฮะ โอเคมา ตรงนี้เลย โป้ง แป้งแป้งไปแล้วจ้า มาอยู่ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาค้างเออโอ้โห โอ้โคตรกระตุกเลย ดูดิ เฮ้ยให้เกินเกินเกิน ตก ตกลงนะฮะ คือเกมไม่ค้างนะฮะ แต่โทรศัพท์โคตรกากระตุกเลยนะ เฮ้ยดูดิท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหโคตรกระตุกอ่ะ พี่เกินว่ะเฮ้ย กดบินสิเฮ้ยโคตรกระตุกเลย กระตุกจัดเลยว่ะ โอ้โห เอาไว้ก่อน โอเคครับ มาละ โอ้โหมันโคตรกระตุกเลยมาดูดีเมื่อกี้โอ้โห โอ้มันกระตุกจังวะ ทำไม โอ้ดูดิ กดลงไปก่อน มาดูดิ โอ้โหกระตุกจัดอะ เออ แม่งกระตุกจัดเลย